ทำออนไลน์แบบนี้ยังไงก็รวยค่ะ และที่สำคัญคือไม่จำกัดอายุด้วยนะคะ อายุเนี่ยพี่หญิงบอกเลยว่าบางคนบอกว่าอายุเยอะแล้วจะทำธุรกิจออนไลน์ยังไง หลายๆคนบอกว่าออนไลน์มันไม่ใช่ยุคของฉัน ฉันทำออฟไลน์มาทั้งชีวิต ฉันจะทำออนไลน์เนี่ยฉันทำไม่ได้หรอกเพราะออนไลน์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาพร้อมกับเด็กรุ่นใหม่ จริงๆแล้วพี่หญิงบอกตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ใช่ค่ะ เด็กรุ่นใหม่เขามีสิ่งที่มีมากกว่าเรา นั่นก็คือเขาเกิดมาพร้อมๆกับออนไลน์ แต่สิ่งที่คุณมีได้มากกว่าเด็กในยุคปัจจุบันคืออะไรรู้ไหมคะ นั่นก็คือความเก๋าเกมของคุณค่ะ นี่คือสิ่งที่เด็กยุคใหม่ไม่สามารถที่จะตามคุณทันได้เลย วันนี้นะคะ เอาความเก๋าเกมนี่แหละค่ะ ออกมาทำเป็นคอนเทนต์ มาเป็นจุดแข็งของคุณ เอาสิ่งที่คุณมองว่ามันเป็นจุดอ่อนเอามาทำเป็นจุดแข็งก็จะสามารถทำเงินได้มากมายได้เหมือนกันนะคะ จุดหลักๆคือวันนี้ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าคุณน่ะอายุน้อยหรืออายุมาก พี่หญิงจะบอกเคล็ดลับให้ค่ะว่าคุณจะต้องยืนระยะให้ได้ คุณถึงจะประสบความสำเร็จ คุณต้องอย่าล้มเลิก เราอุตส่าห์ทำคลิปมาตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะคะ บางคนรู้สึกท้อแท้ วันนี้คุณทำคอนเทนต์วันแรกๆ อาจจะเข้าถึงคนสัก 10 คน 20 คน แต่ถ้าคุณเปิดร้านวันแรกลองคำนวณดูนะ อาจจะไม่มีคนเข้าร้านคุณถึง 10 คนก็ได้ คุณต้องคิดว่าคุณเปิดร้านแล้วมีคนเข้ามาตั้ง 10 คนแน่ดังนั้นเนี่ยจงจำไว้เลยว่าประโยชน์ที่คุณได้ คุณไม่ได้แข่งขันกับใคร คุณแข่งขันกับใจของตัวเองค่ะ คุณจะทำยังไงให้คุณเนี่ยมีความสุขกับทุกๆยอดวิว กับยอดเงินที่จะเข้ามาหาคุณ แล้ววันนี้นะคะ ถ้าหากว่าคุณยืนระยะทำมันให้ได้ทำตามแบบนี้ไปสักระยะหนึ่งนะคะ เดี๋ยวยอดมันจะเพิ่มขึ้นมาเองค่ะ อย่าล้มเลิกเด็ดขาดนะคะ ถ้าหากว่าคุณจะประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์จำไว้เลยค่ะว่าอายุไม่เกี่ยวนะคะ สิ่งที่จะเกี่ยวกับความสำเร็จของคุณได้เลย นั่นก็คือความตั้งใจความมุ่งมั่น แล้วยืนระยะบวกวินัยค่ะ วันนี้พี่หญิงเอาเคล็ดลับดีๆ และเอากำลังใจมาฝากพวกเราทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ